สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ เริ่มต้นกันที่อิสโก้แข้งดังของมาดริดนะครับจะย้ายซบเลสเตอร์จริงหรือไม่ ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเลสเตอร์นะครับกำลังเป็นที่น่าสนใจเมื่ออิสโก้อาจจะบอกลาเรอัลมาดริดเพื่อมาเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้การเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่และจะมีการส่งผลอย่างไรต่อเลสเตอร์ทุกวันนี้นะครับเลสเตอร์มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาที่จะเกิดขึ้นในทุกรูปแบบฟังดูไร้สาระหรือเป็นไปได้แต่การซื้อขายนักเตะของเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในปัจจุบันซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากความล้มเหลวของสโมสรดังกล่าวหรืออาจจะเกิดขึ้นจากความรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วของเลสเตอร์ เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าบ่อยครั้งนักเลสเตอร์นะครับจะมีข่าวลือกับแข้งดังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้คูติโญกองกลางของบาร์เซโลนาแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ที่มีชื่อเสียงมากพอที่เซ็นสัญญานั่นทำให้แฟนบอลเลสเตอร์นะครับมองว่าดีลของอิสโก้อาจจะยังไม่ใช่เป้าหมายของเลสเตอร์ ข้อเสนอทางการเงินยังคงเป็นสิ่งที่เลสเตอร์นั้นให้เป็นเครื่องมือในการไล่ล่าทีมคู่แข่ง Premier League ดังนั้นการเพิ่มอิสโก้เข้ามาทีมจึงเป็นเป้าหมายของเลสเตอร์ที่ต้องการกีดกันเรอัลมาดริดซึ่งมีรายงานออกมาว่าเป็นเรื่องจริงที่เลสเตอร์นั้นกำลังจับตาดูสถานการณ์ของอิสโก้ดังนั้นคงต้องมาลุ้นกันยาวๆนะครับพี่น้อง ข่าวต่อมา มีรายงานว่าผลงานของยูริ ติเลอม็องส์ครับอาจจะทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของนิโคโซเมื่อนิโคโซนะครับกำลังมองหาในการเซ็นสัญญาใหม่หลังจากที่เข้ามาซื้อกิจการ สามร้อยห้า ล้านปอนด์ครับมีการพูดคุยกันอย่างมากมายเกี่ยวกับผู้เล่นที่จะไปเล่นเซนต์เจมส์พาร์คในตลาดการซื้อขายนักเตะที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่สมาคมนะครับได้นำโดยซาอุดีอาระเบียนะครับได้ทำการซื้อสโมสรจากไมค์เอชลีได้สำเร็จ จากการรายงานคาดว่านิวคาสเซิลนะครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของยูริ ติเลอม็องส์กองกลางของเลสเตอร์เนื่องจากพวกเขาต้องการทุ่มเงินเพื่อไต่ระดับในตาราง Premier League สัญญาของติเลอม็องส์นะครับกับเลสเตอร์นั้นอาจจะหมดอายุช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยเขากำลังเจรจาเรื่องข้อตกลงใหม่กับเลสเตอร์ซึ่งอนาคตของนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กลายเป็นเรื่องการเก็งกำไรอย่างมากมายในช่วงที่ผ่านมาโดยนิวคาสเซิลนะครับเป็นสโมสรล่าสุดที่ต้องการตัวของเขาหลังจากที่ liverpool นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต่างก็ต้องการตัวเขาเช่นเดียวกันนั่นทำให้เลสเตอร์นะครับบ่งบอกถึงความทะเยอทะยานที่สดใหม่ของคู่แข่งใน Premier League ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามครับเลสเตอร์ยังคงได้เปรียบเรื่องของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์และเลสเตอร์นั้นอาจจะหมดหวังที่จะรั้งตัวของยูริ ติเลอม็องส์หากเขาเนี่ยเห็นต่างจากฟอร์มปัจจุบันของเลสเตอร์โดยเริ่มจากการมาเยือนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังพักเบรกทีมชาติมาร์คัส แรชฟอร์ดนั้นกองหน้าของแมนยูได้ส่งคำเตือนไปยังเลสเตอร์หลังจากที่เขาหายเจ็บกลับมาจากการผ่าตัดที่หัวไหล่ในช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้อาการบาดเจ็บของเขาหายดีแล้วและเขากำลังอยู่ในช่วงการพักฟื้นเพื่อลงสนามนัดต่อไป สำหรับข่าวต่อมา มาคาเรสฟอร์ดแข้งวัย สาม ปีนะครับไม่ได้ลงสนามให้กับปีศาจแดงนับตั้งแต่ที่นัดชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกที่แพ้กับบิยาเรอันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดที่หัวไหล่ที่ต้องทุกข์ทรมานนานนับ สิบเอ็ด เดือนเต็ม เมื่อจบสิ้นการรับใช้ทีมชาติอังกฤษนะครับในทัวร์นาเมนต์ยูโรที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับล่าสุดนั้นเจ้าตัวนะครับเพิ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงที่สนามซ้อมของสโมสรอุ่นเครื่องกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สซึ่งเขานะครับได้ตะบันไปสองประตูช่วยให้ทีมนี้เอาชนะ สามศูนย์ ส่งผลให้คาดว่าเขาน่าจะพร้อมในการช่วยเกม Premier League หลังผ่านพ้นโปรแกรมทีมชาติบุกไปเยือนจิ้งจอกสยามได้อย่างแน่นอนการฟื้นตัวของผมในครั้งนี้นะครับผมยังไม่พูดว่ามันจบไปแล้วเพราะแน่นอนว่าผมต้องดูแลรักษามันต่อไปแต่ผมบอกได้ว่าทุกอย่างมันดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจเรดฟอร์ดได้กล่าวผ่าน บี บี ซี สื่อในอังกฤษปีที่แล้วนะครับมันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานสำหรับผมมากๆผมได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เดือนกันยายนและหลังจากนั้นนะครับอาการเริ่มแย่ลงและตอนนี้ผมหายดีแล้วผมรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นทั้งเรื่องของร่างกายและจิตใจ สำหรับแมนยูนะครับมีคิวบุกไปเยือนเลสเตอร์นั้นที่คิงส์โพสเตเดียมนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรดฟอร์ดจะสามารถช่วยทัพปีศาจแดงได้หรือไม่ ข่าวต่อมาครับ เนื่องจากโอกาสวันไปรษณีย์โลกนะครับวันที่ เก้า ตุลาคมนี้เลสเตอร์ซิตี้นะครับได้มีการจัดกิจกรรมเอาใจแฟนบอลชาวไทยด้วยการส่งจอห์นนี่แวนแล้วก็มาร์คอัมเบรตันสองนักเตะระดับสตาร์นะครับของจิ้งจอกสยามร่วมกันเขียนไปรษณีย์บัตรเป็นภาษาไทยทั้งนี้นะครับมีการระบุเพื่อมอบให้เป็นของขวัญสุดพิเศษให้แฟนบอลจิ้งจอกสยามในประเทศไทยโดยแฟนบอลสามารถร่วมลุ้นเป็นเจ้าของไปรษณีย์บัตรสุด exclusive นะครับจากจอห์นนี่แวนแล้วก็มาร์คอัมเบรตันทำกิจกรรมตามกติกาง่ายๆดังนี้ หนึ่ง เพียงคอมเมนต์ว่าหากท่านต้องเลือกเพียงคนใดคนหนึ่งว่าจะส่งไปรษณียบัตรให้กับจอห์นนี่แวนหรือมาร์คอัมเบรตันท่านจะส่งให้กับใครและก็ส่งข้อความว่าอะไร ข้อที่สองครับข้อความที่โดนใจทีมงานมากที่สุดรับไปรษณียบัตรจากจอห์นนี่แวนหนึ่งรางวัลนะฮะแล้วก็จากมาร์คอัมเบรตันหนึ่งรางวัล และก็สามครับกดไลค์และกดแชร์โพสต์นี้แล้วก็ตั้งค่าสาธารณะ สี่ครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสองตุลาคมนี้ แล้วก็ห้าครับประกาศผู้โชคดีคือวันที่สิบห้าตุลาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา และหกครับการตัดสินใจของทีมถือว่าเป็นสิ้นสุด ข่าวต่อมาครับ ยูริตนมองและก็ที่โมทีคาสเตเย่ลงสนามตัวจริงให้กับทีมชาติเบลเยียมในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงอันดับที่สามโดยทีมปีศาจแดงนะครับพ่ายให้กับทีมชาติอิตาลีไป หนึ่งสอง ที่สนามยูเวนตุสสเตเดียมประเทศอิตาลีอิตาลีได้สองประตูจากนิโคโลบาเลล่าครับแล้วก็โดมินิโกเบราดีครับ ส่วนเบลเยียมนั้นได้ประตูจากชาวเดเคเทเลครับแล้วก็เกมนี้คาเตเย่นั้นลงสนามเก้าสิบนาทีครบนะฮะส่วนยูริเตลมองครับได้ลงสนามห้าสิบเก้านาทีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกส่วนด้านอีเอนาโซครับมีโอกาสในการลงสนามตัวจริงให้กับทีมชาติไนจีเรียแล้วก็ลงเล่นเจ็ดสิบสี่นาทีก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ทีมอินซีมรกตบุกไปเอาชนะทีมชาติสาธารณรัฐแอฟริกา สองศูนย์ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกา ข่าวต่อมาครับจิ้งจอกสาวเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมหญิงพ่ายกับเชลซีแชมป์เก่า เอฟ เอ Women's Super League ศูนย์สอง โจนาธานมอร์แกนครับได้มีการปรับมาใช้ในระบบ สี่ สี่ สอง โดยส่งนาตาซาฟลินครับลงเล่นเป็นเป้าคู่กับเจสซิกเวิร์บครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางใช้มอลลี่พายยืนคู่กับแทมเรนี่ตัวริมเส้นทางฝั่งขวาเป็นเซนนอนโอไบรอันฝั่งซ้ายเป็นฮันนาเคนส่วนแบ็กโฟร์นะครับใช้มาเฟอร์ฟินแอชเลดฟอมเตอร์เอฟบีแม็กมานัสและก็จอร์เจียบรูแฮมส่วนผู้รักษาประตูครับใช้คริสตี้เลเวลครับรูปแบบเกมแชมป์เก่าเชลซีที่เหนือกว่าแต่ทีมสิงโตสาวเนี่ยจะมาได้ประตูก็ต้องรอถึงนาทีที่ แปดสิบสาม นะครับจากพอนนิวแล้วก็จากฟรานเซสกาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจบเกมครับเลสเตอร์ทีมหญิงพ่ายต่อเชลซีทีมหญิง ศูนย์สอง นะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับมอร์แกนพอใจผลงานของลูกทีมแม้พ่ายเชลซีโจนาธานมอร์แกนเนี่ยเฮดโค้ชของเลสเตอร์ทีมหญิงนะครับพอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมแม้จะบุกไปพ่ายกับเชลซี ศูนย์สอง ในเกม เอฟ เอ Women's Super League เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมภูมิใจให้กำลังใจและพอใจกับวิธีการเล่นของเราในตอนนี้แต่มันยังรู้สึกผิดหวังอยู่นิดหน่อยเพราะผมคิดว่าเราน่าจะมีการหยิบแต้มได้จากเกมนี้ในเวลาเดียวกันครับเราต้องอยู่กับความเป็นจริงเราเพิ่งลงเล่นกับผู้เล่น สี่ถึงห้า คนที่มีชื่อลุ้นรางวัลบัลลงดอร์และก็เชลซีนะครับก็เต็มไปด้วยนักเตะระดับคุณภาพเต็มทีมและพวกเรานะครับก็สู้กับพวกเขาได้ดีตลอด เก้าสิบ นาที มันน่าพอใจอย่างมากนะครับเมื่อผู้เล่นของพวกเรานั้นเนี่ยเดินมาบอกกับเราว่านั่นคือระดับการเล่นที่ยอดเยี่ยมจากนักเตะของคุณพวกเราแค่เก็บคำชมและก็เชิดหน้าขึ้นไว้ผมคิดว่าเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากในเกมนี้แฟนบอลเลสเตอร์ทุกคนนะครับและก็ทุกคนเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ภาคภูมิใจกับสาวๆของเราเพราะเราไม่ใช่แค่บุกมาเยือนทีมแชมป์ของอังกฤษแต่เราสามารถบุกมาสู้กับพวกเขาได้อย่างสูสีและทำให้พวกเขาเนี่ยเจองานหนักด้วยมอร์แกนได้กล่าว นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ